ก
เหมือนกับสูตรใหม่หรือเปล่านี่นะ
นี่ แม่นะ
อร่อยมาก
นี่นะคะ นี่เลยเย้
เดี๋ยวลองทำกินมากจะได้กินเยอะ
ขอบคุณที่เข้ามารับชม กดแชร์ กดไลค์ ให้กำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะ
สวัสดีค่ะครูอ้วนชวนชิมค่ะวันนี้นะคะ หลังจากที่เรากินหมึกไข่เสร็จแล้วนะคะ รสชาติแบบจัดจ้านมากเราก็จะมีของหวานเป็นการตบท้ายนะคะ เราได้มา2กล่องจ้าวันนี้คนละเจ้ากับที่เราเคยรีวิวไปนะคะ เจ้านี้จะเป็น
ใช่ค่ะกิจกร
แม่ค้าที่อยู่อุบลนะคะ เนี่ยค่ะ
น่าทานมากเลย
ยังไม่มีแบรนด์นะคะ เดี๋ยวเราจะลงFacebook ของแม่ค้าไว้นะคะสำหรับใครที่อยากลองชิมขนมเปี๊ยะเจ้านี้เราจะบอกว่า คือถ้าร้านไหนที่แบบว่า ไม่อร่อย เราจะไม่รีวิวนะคะ เนี่ยค่ะร้านนี้คือถูกใจครูอ้วนมากเลยนะคะ เป็นแบบ ชนิดแบบเปี๊ยะแบบลาวาแบบเยิ้มๆเลยนะคะ เราซื้อมาลองกินแล้วครั้งหนึ่งนะคะ อร่อยมากนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็เลยซื้อมา2กล่องนะคะ จะมา กินเหมือนเดิมค่ะ วันนี้คนละกล่องกับแมงสดิ้งของเรานะคะ
จ้า
เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูด้านใน
กินเลยน่าให้
นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูด้านในนะคะ นี่นะคะ
มันจะแบบ
คือแบบเวลากัด ต้องแบบหาอะไรมาลอง ไม่งั้นคือแบบน้ำเขาจะเยิ้มออกมาเลย
ใช่
นี่นะคะ
ลงทุนไป
อะไร
โอ้
อะไร
โอ้
เมียน
นะคะนะ
นี่เลยค่ะ
กล่องน่ารักมาก
นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ แบบนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวกินเลยนะนะ
แบบนี้เลยนะคะ เราจะให้ดูเยิ้มๆแบบนี้เลยค่ะ
คือมันน่ากินมาก
จะบอกว่าเจ้านี้อร่อยมาก
ละกล่องละ
กล่องละ 100
อะไร ใช่ค่ะ
อร่อยมากนะคะ เจ้านี้
ของแพงไม่มีในโลกเอ้ย เอาของหนู
นะคะ
กินนะ
แบบนี้เลยนะคะ หอมมาก เดี๋ยวเราจะ
น่าหนูเผ็ด
ดูที่แมสดิ้งของเรานะคะ นะคะ
ต้องบีบแบบนี้
นะคะ
นี่นี่นี่ เหมือนไข่กุ้งเลย นะคะ
ค่ะ อร่อยมาก
ตอนแรกจะออกเค็มๆไปเรื่อยๆจะหวานค่ะ
หวานมันอร่อย
อร่อยมาก
นี่นะคะ คือก้อนใหญ่ คือแบบกิน ลูกเดียวคืออิ่มอ่ะ นี่นะคะ เนี่ย ให้ดูแม็กซ์ดิ้งกิน
น้องไข่กุ้งเลยนะ
ใช่ อร่อย เจ๊
อะไรอีกนะ
อ่ะ
ปะเปรี้ย
ใส่อะไร
ไข่เค็ม
ไข่เค็มลาวา
ต้องกินฟลาไหนทุกคน
แบบ อร่อยน้องหญิง แบบว่า
หอมเนาะ
ว้าเฮีย
โอ้ควัน ร้านไหนอยู่
โอ้ย
แม่ค้าชื่อใบปอ เรื่อยอุบลเนี่ย
ทุกคนอร่อยมาก
ร้านไหนเนาะ
เขาทำแล้วเขาส่ง นี่ค่ะเขาชอบไส้เขามากๆเลยนะคะ นี่
นุ่มเนาะ
นุ่มมาก
เหมือนกับสูตรใหม่หรือเปล่านี่คะ
นี่ แม่
อร่อยมาก
นี่นะคะ นี่เลยเย้ย
เดี๋ยวลองทำกินมากจะได้กินเยอะ
อืมแซ่บ
ค่ะแล้วนะ
ๆแต่ทำไม่เป็น
เมื่อหลังสุมาล่องกล่องหนึ่ง ที่น้องพิงชิมอ่ะ อร่อยอร่อยนะ
ต้องกินหมดเลย
ตอนนี้คือหมดไปแล้ว
กล่องนึง
หมดไปแล้วหนึ่งกล่องนะคะ เรากำลังมาจะเริ่มมา กล่องที่สองแต่ไม่รู้ว่าเราจะกินหมดหรือเปล่านะคะ ถอยไปอีกนิดนึงไม่ชนกล้อง
เอาถึงได้พอหนึ่งฉีดเลย
เนี่ย นะคะ ฟินมากๆค่ะ อยากให้ลอง อยากให้ทุกคนได้ลอง ลองสั่งดูไหมคะ น่าจะบริการส่งทั่วประเทศอยู่นะคะ
เพจมาบอกเพจ
เดี๋ยวนะจะขึ้นไว้ในห้อง
ข้างล่างค่ะลงไปข้างล่าง
นะคะ
อืม
อร่อยมาก อิ่มตอนนี้สองก้อนคือแบบ นิ่ง นะคะ เหมือนของ
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์
นี่นะคะ อันนี้คือ เรากินต่อไม่ไหวแล้ว คืออิ่ม เพราะเรากินหมึกย่างมานะคะน้องพี่เอาต่อไหม
ไม่
อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วนะคะ แต่เราจะบอกว่า อยากให้ทุกคนได้ลองเจ้านี้อร่อยมากจริง เปี๊ยะลาวาไข่เค็ม สำหรับวันนี้ครูอ้วนไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ไลค์
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย